อ่ะเคสลองกินแล้วให้เพื่อนๆฟังเสียง กินอีกสิคะ เป็นไงบ้างคะ
แซ่บมากค่ะเพื่อนๆ
Kateandangie TV
สวัสดีค่ะพบกับช่วงพี่เคสสายกิน EP 1 นะคะ วันนี้นะคะพี่เคสนะคะ ก็จะมากินนี่ค่ะสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ นี่ค่ะ คือดูนะคะพี่เคสเพิ่งไปแช่เย็นมาเลยนะคะ คือไปลวกไปใส่น้ำเย็นมานะคะ คือแบบมันก็จะแบบพองๆนิดนึงนะคะ ดูสิคะ
พี่เคสกินหมดไหมคะ
ก็ต้องรอดูกันนะคะ นี่ค่ะก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ แล้วแต่คุณชอบนะคะ
นี
เคส่จะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ บางคนอาจจะน้ำจิ้มหวานอะไรนิดนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยค่ะ แล้วนะคะก็จะมาเริ่มกินกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่
เม็ดมันเป็นยังไงอะลูก
มันก็จะเป็นแบบกลมๆนะคะ นี่เหมือนองุ่นจริงๆเลยนะคะ
จิ้มน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมคะ
แซ่บมากค่ะ
อ่ะเคสลองกินแล้วให้เพื่อนๆฟังเสียง กินอีกสิคะ เป็นไงบ้างคะ
แซ่บมากค่ะเพื่อนๆ
แซ่บมากเลย วันนี้พี่เคสมาทำในแนวสายกินนะคะ
กรุบกรุบกรอบมากเลยค่ะ
รสชาติเป็นไงลูก
รสชาตินะคะของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะมันก็ผสมกับที่จริงถ้าเรากินเปล่าๆนี้นะคะ มันก็จะเค็มๆ
กินได้ไหมกินเปล่าๆหน่อยพี่ลองกินให้เพื่อนๆดูก่อน
ได้ค่ะนี่นะคะเปล่าๆยังไม่ได้จิ้มเลยนะ มัน เค็มๆนะคะ เหมือนที่น้ำมันแตกแบบนี้นะคะ ใน องุ่นกลมเนาะ มันจะเค็มๆค่ะ แต่ถ้าเราจิ้มนะคะ มันก็จะผสมกันเผ็ดๆอะไรอย่างนี้นะคะ
มันจะแซ่บ เสียงดังจ้ะ โอ้ย
แม่ชิมไหม
ไม่กล้ากินอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
มันเหมือนอะไรอะลูกลองบอกให้เพื่อนๆดูสิ
คือ นี่ค่ะ
เนี่ยมันเหมือนอะไรอะมันเหมือนเม็ดองุ่นเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าสาหร่ายนะคะ มันคือจากท้องทะเลนะคะ
อือฮึเนี่ยดูสิ
นี่ค่ะ มันก็จะเค็มๆนิดนึงนะคะ
อุ้ย ดูสิมันเม็ดมันใสมากอะ จักกระเดียมไหม
นี่มันก็จะเป็นแบบ
ไหนลูก
ดื้อๆๆนะคะ
มันเหมือนพวงองุ่นจริงๆแต่มันเม็ดเล็กมาก
ใช่ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เยี่ยม
ดูสิพี่เคกินคนเดียวนะเนี่ยแม่ไม่ได้กินด้วยนะคะ
คือพี่เคเคยกินมาแล้วนะคะแล้วมันอร่อยมากพี่เคเลยชอบนะคะ
กินอยู่คนเดียว
กรุบมากนะคะถ้าใครนะคะเคยกินแล้วนะคะคอมเมนต์บอกพี่เคได้เลยนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เยี่ยมเลย
อร่อยอยู่คนเดียว
ถ้ากินเปล่าๆนะคะมันก็เค็มๆแล้วก็จืดๆค่ะ
แต่ถ้าจิ้มมันจะดีกว่าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแม่ไม่ลองบ้างเหรอ
<laughs> ไม่กล้า
อร่อยนะคะ
อ่ะลองก็ได้ เดี๋ยวแม่ลองกินก็ได้นี่นะคะเดี๋ยวแม่น้องจะกินให้ดู ชิม <laughs> อี
นี่กินกันนะคะ กินได้หมดเลย
แต่มันก็ ดึบๆอ่ะ
แล้วแต่คนชอบนะคะ
แม่ว่ามันเหมือนปลาหมึก
แมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
เยี่ยมอ่ะชอบมาก
จะบอกว่าสาหร่ายอันนี้มันมีประโยชน์มากนะลูก
มีประโยชน์หลายอย่างนะคะพี่เคสไป search มาคือเยอะมากอะ แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
อ้าว
แต่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ
<laughs> เพราะว่ามันมาจากทะเลน้ำลึก
นี
นี่ดูสิ
่ ล้างมือแล้วนะคะล้างมือ
ล้างมือแล้วด้วยสีสันแบบว่า
อุ้ย
กระตุกกระดี
มันกระเดือยอุ้ยอุ้ย
กินพวงนั้นเลยพี่เคกินพวงนั้นเลย
สวยมากค่ะ
<laughs> อ้ำ
ไม่ต้องจิ้มเลยเหรอ
ลองสิลองจิ้มอ่ะพี่เคจิ้มก่อน จิ้มอ้ำเลยกว้างๆเลยลูก โอ้ เสียงดังฟังชัดมากถ้าเพื่อนๆได้ยินนะ
อร่อยมากไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคืออร่อยอะค่ะ และตอนนี้นะคะพี่เคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และถ้าเพื่อนนะคะ อยากให้พี่เคนนะคะทำหรือว่ากินอะไรอีกนะคะ พวกนี้นะคะของแปลกๆก็ได้นะคะพี่เคนก็จะไปหามาแล้วก็จะมากินให้เพื่อนดูนะคะ และตอนนี้นะคะพี่เคนแต่ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kateandangie TV นะคะ บ๊ายบาย
ฝากติดตามช่อง Kateandangie TV นะคะ กดได้ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Kateandangie TV นะคะ